สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำผัดไทยกุ้งสดค่ะ ไปดูส่วนผสม วัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ เตรียมวัตถุดิบค่ะ หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเตรียมนำไปทอดค่ะ หอมแดงซอยเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ รอนำไปเจียวค่ะ นำเส้นจันทร์มาแช่น้ำกะให้พอดีนะคะ สูตรนี้ทำสี่จานค่ะ แช่นานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ แกะกุ้งกันเลยค่ะ
ทำน้ำเอ่อเครื่องปรุงน้ำซอสผัดไทยนะคะ น้ำซอสผัดไทยของเราก็จะมีมะขามเปียกค่ะหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลปี๊บนะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำปลาช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้หอมเราจะเอาไปเจียวนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่ในน้ำ น้ำซอส ผัดไทยของเราค่ะ ไปทำกันค่ะค่ะก็มีเส้น เส้นจันทร์นะคะ ซึ่งเราแช่น้ำแล้วค่ะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอด
ผักกุยช่ายค่ะ เตรียมหั่นผักกุ้ยช่ายไว้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะเจียวหอมกันก่อนเลยค่ะ ได้เหลืองประมาณนี้ตักใส่กระชอนพักไว้ก่อนค่ะ นำเต้าหู้ลงทอดเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยค่ะ ทำน้ำซอสผัดไทยกันค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยซีซี น้ำมะขามเปียก หนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลปี๊บ สองร้อยกรัม น้ำปลา สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยกรัม คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ และเสร็จแล้วนำตั้งไฟค่ะ เคี่ยวไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
เคี่ยวประมาณ ยี่สิบ นาที
เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำหอมแดงที่เราเจียวไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และแล้วน้ำซอสผัดไทยของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาเริ่มผัดไทยกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมค่ะ นำเส้นจันทร์ที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ นำมาใส่เลยค่ะ ครั้งนี้เราจะผัดแค่จานเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีคนแพ้กุ้งก็เลยจะผัดโดยที่ไม่มีกุ้งหนึ่งจานก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เส้นเขาดูดน้ำขึ้นมานะคะ จะเกิดความเหนียวนุ่มค่ะ ต่อด้วยใบกุยช่ายค่ะ เต้าหู้ ก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ ผัดให้เข้ากันสักครู่ นำซอสผัดไทยมาใส่เลยค่ะ หนึ่ง ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยชิมรสได้ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน และให้น้ำแห้งงวดค่ะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ ใส่ถั่วงอกค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปข้างๆกระทะนะคะ รอจนไข่เขาเริ่มสุกนะคะ แล้วเราค่อยคนเขานะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมที่จะจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตอนเสิร์ฟนะคะ เราก็จะมีเครื่องเคียงเป็นถั่วงอกค่ะ แล้วก็ผักกุ้ยช่ายค่ะ สดๆค่ะ พริก แล้วก็น้ำตาล ก็ถั่วป่นโรยหน้าเลยค่ะ บีบมะนาวนิดหน่อยค่ะ ก็เสร็จกันแล้วนะคะ สำหรับผัดไทยของเราค่ะ จานนี้ไม่ได้ใส่กุ้งสดนะคะ ไปทำจานต่อไปกันเลยค่ะ กระทะนี้เราจะผัดทั้งหมดสามจานด้วยกันนะคะผัดกุ้งสดกันก่อนเลยค่ะ เมื่อกุ้งสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักกุ้งพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นะคะ แล้วเราค่อยนำกุ้งลงมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันทีหลังนะคะ ตอนที่จะเสร็จหรือว่านำมาโรยหน้าได้เลย นี่นะคะ ผัดไทยกุ้งสดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ